สนุกว่ะ
ดูหน้า
อยากจะลุกไปต่อยหน้ามึงอยู่ร้านเกมเดียวกันแล้วกูลุกไปต่อยแทนแล้ว โอ้ย
จนหายกู
ไอ้ละโอ้ยกูไอ้สัตว์ เหี้ย
นี่เป็นการ comeback ที่สวยงาม
พอดีแล้วดีแล้ว
เราเล่น Polystrike ได้แบบไม่มีใครด่าแล้ว
ระเบิดอยู่ไหนวะ
เดียวตายเลยเหรอ
เชี่ย
ใครมีระเบิดสีฟ้ามีระเบิดสีน้ำเงินมีระเบิด
เอาผมมีระเบิดอ่ะ
เข้าห้องแข่งได้แล้ว
มีคน
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
ใครมาใครมา
อาจารย์มาอาจารย์บอกให้
เขาแข่งได้ครับ
เดี๋ยวผมไม่เชื่อหรอกพี่แบงค์อะไรต่ออะไรต่อ
ไม่ใช่มึงอยากให้กู ส่ง message สวรรค์ให้ดูเปล่า
ถึงเวลาแล้วครับ
เอาแล้ว
รอพักอยู่
ห้องระเบิดไปแล้วเหรอ
ออกอย่างไวเลยพี่ ออกอย่างไวเลยพี่ออกอย่างไวเลย
เดี๋ยวไม่เตะสวรรค์มา
ไม่กล้าแล้วไม่เตะสวรรค์ไม่กล้าแล้วพี่ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้ว
ออกไปยังออกไปยัง
ผมยอมแล้ว
ไม่กล้าแล้วพี่กลัวแล้วพี่
ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
กลัวแล้วพี่กลัวแล้วกลัวแล้ว
นี่กูมาเตือนเบาๆนะ
กลัวแล้วพี่โอเคพี่โอเค
นั่งเรียบร้อยอาจารย์มาอาจารย์มาอาจารย์มา
เห็นกูเป็น
ที่ด้วยครับ
เฮมดอลใช่ป่ะเฮมดอลที่สะพานไปฟอสอ่ะ แต่ไม่เสร็จสวรรค์มาจากโอดินมึงจะดูมึงจะให้กูเตือนหรือว่าให้โอดินเตือน
มา
The team name สวัสดิ์ทากะ
พี่บอกอยากเล่น
เกมมาเกมมา
เรามาเดี๋ยว
ได้ดิพี่
โหแล้ว Polystrike อย่างไวเลยเย็ด
ไวไวไวจริงไวจริง
โอ้ยเอ้ย ฮะ
ไวจริงเยี่ยตะกี้แบบปวดเยี่ยวจริงตอนกลางเกมมาฟาร์มมอเตอร์ไฟคือแบบอยากจะลุกไปเยี่ยวไม่ไหวอะแล้วทุกคนพูดแบบว่านู่นนั่นไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปไหนไฟไหนไหนมึงฟาร์มไอ้ไหนมึงฟาร์มไอ้ไหนมึงฟาร์มอยู่ว่าไอ้ไหนฟาร์มไอ้ไหนฟาร์มกูปวดเยี่ยวยิ่งทุกคนพูดว่าฟาร์มหนึ่งครั้งคือกระเพาะแบบต่อมลูกหมาก
ไม่ทำไมมึงไม่พออ่ะเตอร์ยังพอ
ตอนนี้ทำไมยังต้องพูดคำว่าฟาร์มกันอีกก็กูฟาร์มอยู่เนี่ย กูปวดเยี่ยวสั่นเลยยิ่งทุกคนพูดคำว่าฟาร์มอ่ะ ฟาร์มอยู่เนี่ย
ไอ้ฟาร์ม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 
เยี่ยวจะลาดแล้ว
The hell is this? มันต้องยืนอยู่เฉยๆด้วย
ไอ้ไหน
ถ้าเดินยิงไม่แม่น
เหมือนกับเคาน์เตอร์
ไอ้ไทย enjoy ว่ะ
เดี๋ยวผมไป B ผมไป B ผมมันอาจจะ
พี่ดู A long เออว่ะ
ไม่มีคน
โอ้ย
ลูกข่างมังกรฟ้า
พี่บอกพี่สีอะไรวะพี่
สีน้ำเงินอยู่ตรงกลางเออพี่ดูมิด
ผมดูนี่อยู่
ดู A short
เฮ้ยมันไป B มันไป B
กำลังไปกำลังไปกำลังไปด้วย
เฮ้ยมันมา
ตายแล้วตายแล้วหนึ่ง
ตรงกลางสอง
กันนะผมโดน headshot ไอ B 2 B 2 ไม่ใช่กล้วยนะ B 2
กูยก
ไม่เห็น
ไม่ B
มันตายในถ้ำมันตายในถ้ำ
ระเบิดระเบิดระเบิด
เออไปแทงหน่อยคุณไม่มีเลือด
มาแล้วมาแล้ว
เราไม่ไปทางนี้เหรอ
นี่เจอพี่หวง
นี่ไงโอ้โหมันอยู่ A อยู่ A มา A หน่อย
ไม่ระเบิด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 
อยู่ถ้ำระเบิดอยู่ถ้ำระเบิดอยู่ถ้ำ
เยี่ยแตกไอสัตว์เอ้ยมาได้แตกพอดี
สวยไป
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ทำไมตรงเนี้ย
มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ mid ปะ
short อยู่ใน A พี่อยู่ใน A อยู่ใน A
อยู่ใน A ระเบิดอยู่ถ้ำไม่เป็นไร
กูยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
บางทีผมก็สงสัยเว้ยว่าการยิงโดนในเกมนี้มันยิงโดนยังไงวะ คือต้องกดคลิกให้โดนตัวหรือเปล่าหรือว่า line of sight อย่างเดียว
ไม่มันจะมีปืนหันทางแบบมึงเห็นปะ
เขาบอกเล็งแล้วให้จุดให้ตรงตัว
กูซื้อ shotgun ละเดี๋ยวกูไป
อ๋อไอจุดที่นี่
เบเบพลังมังกรไฟ
เบเบพลังยักษ์ขาว
เดี๋ยวพี่ดักกลางพี่ดักกลางพี่อยู่กลางฮะพี่อยู่ได้
ได้มันไม่มีใครอยู่ B ว่ะ
ไม่มี B น่าจะ A หมด
มากลางกลางกลาง
ขอบลอยลอง
กลางกลางเต็มเลยกลางเต็มเลย
กลางเดินเดินเดินเข้ากลางแล้วอยู่ถ้ำอยู่ถ้ำ
เฮ้ย
มาขึ้นไฮ
ไอ้เหี้ย Holy shit A short ตัวนึงแล้ว shotgun ในเวน
ไม่
แต่ว่ากลางเต็มเลย
ตัวนี้ชักไปอยู่ จัดการ
เออสวย
ผมเข้าเองผมเข้าเองผมเข้าเอง
โอ้กลางมันเป็นล้าน
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ไอเด็กใครวะไอ้เหี้ยเนี่ยคือไอ้ เหี้ยแดง
เป็นยังไงไรตา
เป็นยังไงเหี้ยทำไมไม่ยิงอ่ะพี่กระสุนอยู่
มาพี่ผมมาเอง
moonwalk ใส่เฉย
ไม่พี่คืออีกฝั่งงงแล้วไอ้ที่ที่หมุนมาทำไมวะแล้วมันก็โดน เยอะ ยังปวดจริง
บึนบรืน
บืนบืน
ตัวไม่ขึ้นเหรอเนี่ย
ไม่มีเสียงเพลงเหรอพี่เข้าแล้วพี่เข้านะ
เฮ้ยใจเย็น
มันไม่มีของมันไม่มีของมันไม่มีของ
ไม่มี B ไม่มี B ไม่มี B
ไป short บุกไป short ไป short
เดี๋ยวพี่เข้า
มันน่าจะ A เยอะนะอย่าเพิ่งดันออกไปนะ
อยู่กันก่อนเดี๋ยวพี่เข้าตูด
เฮ้ยมัน smoke มัน smoke เองนี่
เฮ้ยมันอยู่ที่ฐานมันอยู่ที่ฐานโอ้โหตายเลยว่ะ
short
ระเบิดเข้า B
ระเบิดเยอะ A เยอะ A เยอะ
ไอ้มันอยู่ฐานสองตัวแล้วมันจะ
มันอยู่ไหนกันวะเนี่ยไอ้เหี้ยพูดกันสี่คน
A long สองตัว A long
มันอยู่ long อยู่ long สองตัว
พี่เข้าลองพี่เข้าลองหลังพี่เข้าลองหลัง
ไปอยู่ไปอยู่ ผมช่วยอยู่พี่วง
สวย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 
สวยสวยไม่
เฮ้ยมันไป B
ระเบิดมันน่าจะไป B อ่ะ
ดารอจังหวะมาทำสามคนมาสองคน
3 4
ไปพี่ไปพี่
5
ผมเลือดเต็ม
7
พี่นับเลขทำไมวะ
อันนี้มึงนับระเบิดใช่ไหม
ระเบิดเสีย
40 วิไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมเข้าตรงๆระเบิดเยอะ
พี่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่ต้องกลัว สองตัวเอง พี่บงพี่บงมา มาแล้วแต่แล้วพี่บงแก้หน่อยพี่ พี่บงแก้เลย พี่บงแก้
แก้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 
อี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 
เฮ้ยฉอแก้ จะแก้
กดตัว E ค้างไว้กดตัว E ค้างไว้เวลาแก้
เอ้ยระเบิดแล้ว
เชี่ยถอย
ลาก่อน
bye bye
แก้ระเบิดทำไมวะ
ไอ้เด็กเหี้ยสองตัวนี้มันเดือดฟ้า
แก้ทำไม
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
หน่อย หน่อย
ไอ้เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไปดู A short
ได้ผมไป
ผมดู A long
เดี๋ยวผมไป
มันไม่มารอบนี้ผมว่ามันมา B ไว้เชื่อผมปะ
นายนี่ไฟมันเอาอ่ะ
เฮ้ยผมได้
ได้อย่างเยอะ
เฮ้ย มึงเหรอ
ตกใจดิตกใจ
ไอ้นายทำได้เปล่านายทำได้เปล่า
เงียบ
มันต้องโดดด้วย มันต้องโดดด้วย
เฮ้ยอยู่
ตรงไหนตรงไหน
อยู่ B ตัวนึงอยู่ B ตัวนึงน่าจะ A เยอะ
ผมรอ A long ผมรอ A long
เฮ้ยมาเข้า B มาเข้า B
วง B วง B
เจ็บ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 อีกตัวนึง
ไหนไหนไหน
ให้ตายให้ตายให้ตาย
ไม่ตาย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 
เฮ้ย A L L ลองเยอะจัด
ไม่ A long สาม B สอง เออสวยไปช่วยนู่นไปช่วยนู่น
ระเบิดกลางระเบิดอยู่อุโมงค์
พี่บอกตุยหลังอยู่พี่บอกอยู่ A long สอง A long สอง
มันระเบิดอยู่เนี่ยมึงจะไปไหนอ่ะ
เออโอ้โหพี่บวงของจริงว่ะ
สวยว่ะ
แล้วพี่บวงก้อนเกมนี้นี่นะ
เรามีออฟไปทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
หลอนจริง
หัวที่หมดหัวจริงวะ
พี่
บอกไปเลยเหรอนี่ใครอ่ะพี่บอกวะ
ไม่พี่อยู่ A short
นี่เคยไฟเหรอ
มันเข้า B มันเข้า B มันเข้า B
โอ้เป็นไงล่ะโดนไม่ดี
ตัว เข้าปะ
อยู่ฐาน
โอ้โห แตก
วันนี้ไปสองนัด
ขอรอยลอง
โอ้โหเฮียได้ตัวมีตัวหนึ่งอยู่ฐานใกล้ๆฐานมันอะ
บีบีเยอะบีเยอะ
สองแล้วว่ะ ไอ้แทนสู้
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยอนุชา
เหลืออีกตัวเดียว
อยู่
ไอ้ตัวนั้นอยู่บ้านไอ้ตัวนั้นอยู่บ้านตัวนั้นอยู่บ้าน
ไม่
เฝ้าบอมก็ได้เฝ้าบอม
บอมอยู่บีแทน
นิ่งไว้นิ่งไว้มึงโดนยิงคือกูยิงมัน
เฮ้ยมาแล้ว
เนี่ยมา
นี่
เย้เก้เอ
สวย
ทำไมยิงไม่โดนเลยวะสัตว์
มันยิงยาก
เพราะมันยิงยากกันแทน
ขับแพลว
โอ้โหของจริงว่ะเกมเพี้ยนี่กูเล่นเคาน์เตอร์ไม่เก่งกูเล่นเกมนี้เก่งกันแล้ว
ทุกคนเป็นของจริงกันหมดในเกมเพี้ยนี่ ตาไหนคือขึ้น MVP กูของจริงหวยสัตว์
เรื่องของจริง สมองไหลจริงตอนแรกจะไปร้านโอเอซิสกันไม่ใช่เหรอวะ
เกมนี้เกมหนึ่งไง
ได้
แล้วเฮ้ยพี่บอกพี่
ไม่ผมเซ็ต
ชอบ
เกมยี่นี่แม่งอย่างชอบ มันสโมก
โอ้ยมันมา short มันมา short
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
short หมดเลย short หมดเลยห้าตัว
เข้า short หมดเลยเข้า short หมดเลย
พี่ผมกลับก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ย
ตายแล้วตายแล้วตอนนั้น
โอ้ยตรงนี้
ไอ้เหี้ยไม่ตายโดนไป4 นัดไอ้สัตว์77
ตายแล้ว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 
What the fuck shit
โอ้
อยู่ใน short อยู่ใน short แล้วอยู่ใน A อยู่ใน A แล้ว
ไอ้แทกำลัง AWP อยู่
AWP แทนเพียว
เออ
ขับเพียวติดรถ
ปัง
ยิงติดรถมึงเห็นปะ คือมึงเห็น texture รถที่มันระเบิดปะ
เฮ้ยไฟมันเอาอ่ะไฟมันเอาอ่ะ
ว่ะไอ้เหี้ยแทนยิงตายหมดเลยอ่ะ
ไอ้ไฟเก่ง
กู
เกมนี้มึงเอาไอ้สัตว์
มันยิงยากจริงกูบอกเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ย
แทนไม่อยากเอา แทนแม่งยิงรถรัวๆเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยค่า13เลยว่ะเกมเหี้ยนี่
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วนี่หว่า
สนุกมาก
ชอบเขาว่าเกมที่กูเอาไอ้ไหว
เกมที่กูเอา
เกมที่กูอยากเอาไอ้สัตว์
ไปไหนดีหัวหน้า
ก็ไปเลยนะให้เฮอริเคนเป็นคนเลือก
ไม่ไปขวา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 
ได้
เฮอริเคน
เดี๋ยวตัว
ครับได้ครับ
เดี๋ยวลองให้หมดลองให้หมด เหมือนกูวิ่งอยู่ในดงพายุกูไปได้ไง
ดูคึกจังวะ
เฮลิคอปเตอร์ A3
ไปไปไป
มันไม่อยู่เลยมันไม่อยู่เลย
โอ้เงียบเลยมันไป B มันไป
มันอยู่ A short ตัวนึงมันอยู่ A short ตัวนึง
มันนึกว่าเรามี rush B มันนึกว่าเรา rush B
กูนี่ไอ้เหี้ยบางบอม
วาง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 แล้วเรามานี้สองคนมานี้สองคนเราคุม high ground ได้
พี่เรานี่พี่เรานี่
มาลงยิง
เดี๋ยวมันต้องเข้ามาตรงอุโมงค์เดี๋ยวมันต้องเข้ามาตรง short ด้วยมา
เดี๋ยวพี่ดูข้างหลังไว้พี่ดู A long
นี่มาแล้วมาแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งอุ้ยขุดโดนระเบิด
โอ้โหโดนระเบิด
มาช่วยหน่อย short short short
ตายหนึ่ง A long
เข้าไปหน่อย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 
มาแล้วมา
ผมไม่มีเลือด สวย
สวย
สวยสวย
โอ้โห
เหี้ยที
เอาเรื่องจัดเอา
แข่งเถอะต้องแข่งแล้ว
แจมเอาไอ้สัส
ค่า13ทำไมไม่ค่อยได้ M เกมนี้มัน bug เว้ยวันก่อนผมไม่ได้ค่าเลยผมได้ MVP รัวๆนี่ผมค่า14ตัวผมยังไม่ได้ MVP เลยเหี้ย ตีไป B รอบนี้ B
ไม่สำคัญว่ามันบั๊กหรือเปล่าแต่คือถ้ามึงขึ้นคือมึงเอาอ่ะกูบอกเลย
กูเอาไป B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 
move move move
กูมีระเบิดว่ะเดี๋ยว
เฮียพี่เป็นพากีสันวะพี่สั่น
ซื้อเวลาวะ
กูอ้อมหลังกูอ้อมหลัง
โอ้ยหูโดนกูอีกสัตว์เลยยิงหน่อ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 ยตัวเดียวตัวเดียว
กำลังมากำลังมาอ้อมหลัง
ซ้าย
ยิงเออพี่บวง
เออไอ้เหี้ยกูเอาอ่ะกูขึ้น MVP กูเอาอ่ะไอ้สัตว์ อยากเอา เกมนี้กูตายคนแรกเลย
เอาชนะแล้ว
โ
โอ้โหกูเก่งว่ะกูเก่ง
เหี้ยกูเอา
วันนี้เล่นอะไรก็ชนะว่ะ
ไอ้เหี้ยกูคิว4ตัวกู MVP 4เกมกูอยากเอา
ยังไม่ได้ MVP เลยอ่ะดูดิ
ไหน MVP
หนังหมาจริง
ไอ้แทนมึงก็เอาเนี่ย MVP 3เกมนะ
ก็จริง
อยากเอาเลย
อะไรวะเนี่ย
คนเอา
ไป
คือไม่รู้ว่า Valorant มันมาทำไมแต่เมื่อเราเล่นเกมนี้เก่งแล้ว Valorant มันจะ เล่นเกมนี้ดีกว่าใช่ครับผม
FPS game lose to this game 90% of the gamer play this game before FPS game
เราไปได้เลยปะ
โอเค
ได้เวลาแล้ว
ไม่อย่าเพิ่ง